ขอแนะนำร้านเติมเกม CookieLand Shop บริการการเติมเกม One Punch Man และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัยเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซาวาดะกันอีกเช่นเคย และคลิปนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเอง ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในสายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ 666 กันอีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมาดันพลัง อัดให้สุดเลยนะครับ มาดูกันว่าเราจะขึ้นไป 10 ล้านได้เลยไหมนะครับ หวังว่านะ <laughs> นะครับ แล้วมาอัปเดตนะครับ ข่าวสารกันเล็กน้อยนะ เมื่อวานนี้มีภาพหลุดมาแล้วใช่ไหมสำหรับเซิร์ฟจีนย่อนะครับสำหรับตัวละครอย่าง โบรอส UR บวก นะครับร่างนี้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนท่าเฉยๆนะครับ แล้วก็มาแก้กาโร่อย่างที่คาดไว้เลยนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะคิดอะไรมากนะ เพราะว่ากาโร่มันอยู่มา 5 เดือนแล้วยังไงมันต้องมีตัวมาแก้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมว่ามันแก้ช้าอยู่นะสำหรับผมนะครับอยู่ประมาณ 5 เดือนเลยนะครับ ก็มีตัวมาแก้มา เราก็เอาตัวโบลอสนี่แหละไปเล่นต่อนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเอาตัว UR บวกตัวแรกนะครับ ใครอยากเอา J Not ก็เอานะครับ แต่ว่ากาโร่ตัวโบลอสมีผลกว่านะครับ มันก็ มีตายเกิดด้วย ไปอ่าน skill มานะ เดี๋ยวค่อยไป ดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้ววันที่ 1ก็จะมีตัวละครโซนิกใช่ไหมเข้าเซิร์ฟเรานะครับโซนิก UR นะครับ เป็นร่างที่ 2 นั่นแหละนะครับ ก็จะเข้ามาใครอยากสุ่มก็เตรียมตั๋วไว้เลยนะครับ แต่ผมดูตั๋วผมก่อนแล้วกัน ตั๋วผมนี่น่าจะมีอยู่ไม่เยอะนะไม่ถึงนะ มีอยู่ 80 เอง นั่นเองนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ มาอัปเดตอันดับกันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เลเวลผม 85 แล้วนะ แล้วก็พลังจะอยู่ที่6,700,000นั่นเองนะครับ อยู่อันดับที่ 24 มาดูวันนี้เราจะไป top 100ได้ไหม ขออนุญาตดู top 100ก่อนว่าเขาพลังเท่าไหร่นะ top 100เฮ้ย top 100ไม่เยอะเท่าไหร่นะ top 100อุ้ย7.3 ล้านเองนะครับ ถึง top 100วันนี้แน่นอนนะครับ มาดูกันเลยครับ อันดับแรกเรามาที่ ร้านค้าลูนนะครับ แล้วเราก็มากดซื้อ ulti คมแฝกนะครับ นี่ตรงนี้นะ 90 คริสตัลมายานะครับผมหามาได้ตอนนี้มีอยู่ 99 แล้วนั่นเองนะครับ ผมจะแลกอันนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีกิจกรรมของเกวินนะ กดไปเลยฟึบมาแล้วครับ นี่นะครับกิจกรรมของเกวินตรงนี้อยากทำให้เสร็จนะครับ มันก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ เราค่อยจะไปแลกรูนอื่นแล้วกันนะครับ ไอ้คริสตัลมายานี่ ใครยังเก็บไม่ครบนะครับ ผมจะ ยังไม่บอกตอนนี้นะ ใค <laughs> รอยากรู้นะครับคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับหรือใครรู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรนะว่าพี่หาได้เร็วจังเลยหาจากไหนอะไรยังไงนะนะ <laughs> ว่า เรามีไอ้นี่นะครับของ รูนเลือดนะครับแต่เรายังไม่ได้ทำก็ได้นะไม่ได้รีบทำอะไรมากมายถึงตัวละครกาโร่จะใช้เลือดแต่ผมมองว่าอีกแป๊บเดียวนะหาไม่นานนะไอคิซามายาเราค่อยไปเปิดก็ได้นะปลุกตื่นรูนอะไรพลังมันก็ขึ้นเยอะเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเลือก อัญมณีก่อนแล้วกันเรามีอยู่4ชิ้น <laughs> เดี๋ยวขอเลือก2ชิ้นนะครับอย่างละ2แล้วกันอย่างละ2อันนี้เป็นแผ่นอะไรแผ่นอันติทั้งทีม อันนี้เป็นแผ่นต้านอันติ อันนี้เป็นแผ่นแม่นยำแล้วก็ ผลต้านทาน เฮ้ยเอา2อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับไป ปึ๊บไป1อัน แล้วก็ อันนี้อีก2อันโอเค มา เราไปปลุกตื่นรูนกันเลยดีกว่าครับตอนนี้นะครับผม เปิดรูนได้2รูนนะก็คือรูนคมแฝกกับรูนหัวใจอนันต์นะครับอย่างที่บอกเลยเราจะทำอันนี้ก่อนนะ มานะครับ เรามีแล้วขอกด อัพไปเลยแล้วกัน ปึ๊บขึ้นมาเท่าไหร่โอ้โหขึ้นมา 60,000 แล้วนะครับแต่ยังไม่พอ เราจะใส่เมสเจมเข้าไปหรือว่าอัญมณีนั่นเองนะครับมาดูกันว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ขอกดฝังไปเลยปึ๊บมาอีก 590,000โอ้โห7 ล้านแล้วนั่นเองนะครับขึ้น8 ล้านเลยไหม อ่ะอีก1อัน 590,000อุ้ย600,000เลยเหรอขึ้น8 ล้านเลย <laughs> มาตีบวกอีกครับ ตีบวกอีกครับโอ้โหขึ้นมาอีก130,000แล้วก็ ตีบวกตรงนี้อีกครับ ตีบวกตรงนี้อีกปึ๊บขึ้นมาอีกโอ้โห130,000เป็น8,300,000โอ้ย สายฟรีนะครับอันดับที่87ของเซิร์ฟนะครับสายฟรีแบบ 100% นะครับโบนัสการเติมเงิน0 บาทนะครับในเซิร์ฟเวอร์666นั่นเองนะครับนี่นะครับ นะครับดู Easy Man ดูไนท์คุงเอ้ยซันนี่หลิวตกมาอันดับ3แล้วทุกคนเอ้ยไนท์คุงเอาจัดเลยนะครับแต่เราก็ เกือบจะ10 ล้านแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับโอ้โหมาอัปเดตพลังกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่ กาโร่เรานะครับถ้าเป็นเซตเลือดอาจจะขึ้นเยอะกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะมาดันอีกนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมของศึกดวลเกียรติยศตรงนี้นะอันนี้บอกเลยบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันมาแล้วตรงนี้ก็สามารถเพิ่มพลังได้เยอะนะเพราะว่ามันจะมีพวกการ์ดกลยุทธ์ตรงนี้นะในการ ฟาร์มเอามาดันพลังนั่นเองนะครับโอเคนะครับมาทุกคนลุยกันเลยดีกว่าครับมาดูที่ลานประลองหน่อยแล้วกันนะครับ ลานประลองตอนนี้ผมอยู่อันดับที่46ของเซิร์ฟเวอร์นะเราก็อัดความเร็วไปเยอะอยู่นะครับแต่ว่า คนพลังน้อยๆนี่ผมบอกว่า เขานี่อัดความเร็วนะครับอัดความเร็วอย่างเช่นคนนี้นะครับความเร็วเราไม่สู้ก็คือสู้ไม่ได้เลยนะ นะครับ คนนี้ก็เกลวินยูอาร์ก็อาจจะเร็วกว่าเรานะ โอ้โห ลองดูไหมเดี๋ยวผมเคยไปตบเขาไหม นี่ไง เราแพ้เขานะ เราแพ้เขา เดี๋ยวดูหน่อยว่าเราอัพความเร็วได้อีกไหม โซนิก
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตอนนี้ เรา
見逃してやってもよかったんだがな。
686นะครับ
戦う前から負けていた。
686
何度やっても結果は変わらんぞ。
ก็ว่าอัดเต็มมากๆแล้วนะ686โอ้ใช้ดาวเยอะมาก <laughs> โอ้โหใช้ดาวเยอะมาก ขอ เปลี่ยนคนหน่อยดิ อันนี้14ล้าน14ล้าน อันนี้10ล้าน มา สักหนึ่งคน10ล้าน อู้แต่ว่ามันอันดับใกล้เกินไปว่ะ เฮ้ยคนนี้7ล้าน มา7ล้านอันดับ31นะครับ มาดูกันว่าโซนิกใครจะเร็วกว่ากัน ปึ๊บ โอ้โหกาโร่เขาเร็วมากเลย เวอร์จัด กาโร่เขาเปิดก่อนเฉยเลย <laughs> กาโร่เขายังเร็วเลยดูดิ
みんなが俺の肉体を見ている。
โอ้โหไล่ ulti ครับแล้วเขาต่อยมาอีกทีหนึ่งนะกาโร่
見ている。
น่าจะได้ต่อยมาอีกทีหนึ่งครับมา โอ้โห damage อย่างเวอร์นะครับยืนไม่อยู่เหมือนเดิมนะถึงจะเป็นคอของอัศวินจักรกลก็ตามนะครับ ก็หายเหมือนกันนะครับแต่เขาได้เปิดก่อน ก็เลยน่าจะแพ้ไป โซนิกไม่เร็วแต่กาโร่โคตรเร็ว โอ้ เฮ้ยเราทำกาโร่เร็วเหมือนเขาดีไหม เฮ้ย ผมอยากจะสู้ในนี่อยู่นะ ในเขตศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดแต่มันยังไม่เปิดนะมันยังเช้าเกินไป มันยังเช้าเกินไป มาลองกับคนที่เขาพลังเยอะๆแต่ว่า speed ไม่ได้เยอะใช่ไหม โอ้โหพลังอันนี้มันห่างกันเกินไป <laughs> ห่างกันเกินไป สัก10 ล้านนะครับสัก10 ล้าน ผมสายฟรีนี่เหรอสายฟรี ผมสายฟรีเหรอ มาผมสายฟรีลองดูสิ ผมสายฟรีเหรอ <laughs> ผมสายฟรีลองดูสิว่าพลัง10 ล้านนี่สายฟรีทำไมพลังไปเร็วจังเลยพลัง10 ล้านเลยนะ สับมา อันนี้ช้ากว่าเรานะครับช้ากว่าเราน่าจะโดนนะครับ
と思うよ。
ผมสายฟรีขอต่อยไปที่หน้าหน่อยแล้วกันครับ หายหมดทีมครับโอ้โห แล้วก็ต่อยคืนกลับมาครับ400 ล้าน เรียบร้อยครับเราได้เปิดก่อน โอ้โหเจนอสเอาเฉพาะ3 ดาวด้วย ขอกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าเปิดก่อนก็ยังชนะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพลังเราเริ่มเยอะแล้วนะครับ ผมจะ ทำไอ้โซนิกจนกว่าจะเร็วที่สุดก่อนนะเพราะว่าเราจะยังได้ใช้นั้น
この俺に鳥取態度さえ取らなければ
มันนานอยู่นั่นเองนะ ตัวนี้นะ
見逃してやってもよかったんだ。
อันนี้ก็เหลือของทองอีก1 ชิ้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกนะครับตรงนี้อีก1แถวนั่นเองขาดอีก1แถวแต่ถ้า reset ก็คือต้องใช้เพชรเยอะนะครับก็ค่อยมา แอบ reset นะครับถ้ามี โอ้โหตรงนี้รับไปก่อนนะครับเหลือเปิดใช้งาน rune อมตะเฉยๆนะตรงนี้เปิดใช้งานเราเหลืออีกแผ่นเดียวเท่านั้นนะ ถ้าเปิดมาเราก็จะได้รับพวกนี้นะ ตรงนี้มัน reset มาให้นะก็จะได้รับ ได้รับพวกนี้อยู่นั่นเองนะครับตัวม่วง5ใบ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม